สวัสดีค่ะเภสัชอีฟนะคะ วันนี้เรามาพบกันเช่นเคยค่ะ กับปัญหาของสุขภาพและความงามค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาคุยกันถึงเรื่องคอลลาเจนที่หลายๆคนนะคะ ก็มีคำถามกันเข้ามามากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะคำถามที่ถามกันมาเนี่ยก็คือเรื่องของวิธีการเลือกคอลลาเจนค่ะ ถามกันเข้ามาเลยว่าจะเลือกยังไงดีคะ ไม่ให้ถูกหลอกเป็นคำถามที่ตรงใจหลายๆคนกันเลยทีเดียวนะคะ เราทานคอลลาเจนกันมาก็เยอะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทานแล้วเนี่ยเรากำลังโดนหลอกอยู่หรือเปล่านะคะ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ การจะเลือกซื้อคอลลาเจนไม่ยากเลยค่ะ จุดสังเกตแรกนะคะ หนีไม่พ้นเรื่องของฉลากค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ก่อนอื่นถามตัวเราก่อนว่าเราอยากจะทานคอลลาเจนเพื่อผลลัพธ์ในเรื่องอะไร ถ้าเราต้องการทานคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ ในเรื่องของข้อต่อ ไปด้วยในคราวเดียว เราก็ต้องทานคอลลาเจนให้ได้ส่วนประกอบที่ครบทั้งชนิดที่ 1 ถึงชนิดที่ 3 กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าต้องการเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะเลือกเพียงอย่างเดียวก็ได้ เช่น ถ้าต้องการเพียงข้อต่อ เราก็อาจจะเลือกทานแต่คอลลาเจนชนิดที่ 2 อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ทีนี้ค่ะไม่เพียงแค่เรื่องปริมาณ สิ่งที่เราต้องสังเกตด้วยนะคะ ก็คือในเรื่องของสารสำคัญว่าผลิตมาจากธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่ามาจากสารสังเคราะห์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น คอลลาเจนทั่วๆไปที่เราเห็น ก็มักจะมีส่วนประกอบของวิตามินซีอยู่ด้วย ทีนี้ค่ะ วิตามินซี การสังเกตว่าเป็นวิตามินซีสังเคราะห์หรือวิตามินซีธรรมชาติ ถ้าเป็นวิตามินซีสังเคราะห์นะคะ ข้างฉลากก็จะมีระบุว่าเป็นชื่อ ascorbic acid นั่นเองค่ะ แต่ถ้ามาจากธรรมชาติก็มักจะสกัดมาจากผลไม้ต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็น Acerola cherry เขาก็จะมีข้างฉลากระบุไว้ว่า Acerola cherry extract อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้ค่ะวิธีการที่เราจะเลือกไม่เพียงแค่ดูสารสำคัญ ดูปริมาณ แต่เราต้องดูกระบวนการผลิตด้วยค่ะ ว่ากระบวนการผลิตเนี่ยได้รับมาตรฐานที่เราวางใจได้ไหมนะคะ จุดสังเกตก็คือตรารับรองต่างๆ เช่น GMP HACCP นะคะ ถ้าได้รับ 2 มาตรฐานนี้เนี่ยก็อย่างน้อยๆเราวางใจได้ค่ะว่ากระบวนการผลิตเนี้ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็สามารถทานได้อย่างมั่นใจด้วย ไม่เพียงแค่จะมีเลขอย.อย่างเดียวนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือการจัดเก็บ การจัดเก็บเนี่ยเราก็ต้องดูคำแนะนำข้างฉลากด้วยนะคะ ว่าเขาให้เราจัดเก็บยังไงเพื่อคงคุณภาพของคอลลาเจนชนิดนั้นๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ หลายคนก็บ่นว่าซื้อคอลลาเจนทานมานานแล้วไม่เห็นได้ผลเลย อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเราต้องสำรวจตัวเราด้วยนะคะ ว่าเราทำตามคำแนะนำของฉลากหรือเปล่า ฉลากให้ทานเวลาไหน ทานอย่างไร อันนี้ก็สำคัญค่ะ ดังนั้นนะคะในการเลือกคอลลาเจนตามที่บอกไปแล้วนะคะ ไม่เพียงแค่ดูในเรื่องของฉลาก ดูปริมาณสารสำคัญ ดูมาตรฐานที่ได้การรับรองนะคะ สุดท้ายเราจะต้องดูในเรื่องวันเดือนปีที่ผลิตด้วยค่ะ คือโดยปกติเนี่ยสิ่งเหล่านี้ค่ะเขาก็จะมีข้อจำกัดในการจัดเก็บอยู่แล้ว มากที่สุดก็ไม่เกินจาก 1-2 ปีนั่นเองนะคะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะกับวิธีการเลือกคอลลาเจนดีๆค่ะ